นี่คือแจ็คตอนนี้ลําคอเขารู้สึกบวมเหมือนลูกโป่งน้ำมูกเขาก็ไหลออกมาย่งกับน้ำตกเพราะเขาถูกแฟนทิ้งไปแต่นั่นไม่เกี่ยวกันหรือมันจะเกี่ยวนะ <c oughs> และนี่ก็คือเดฟเขาแค่ดูรูปเชื้อโรคก็ทำให้เขาป่วยได้แล้วค่ะ <c oughs> ใช่ค่ะทั้งสองคนนี้เป็นคู่แข่งที่สูสีในปีนี้ที่มีแนวโน้มที่จะได้รับรางวัลคนป่วยแห่งปี ค่ะพวกเขาเลยมาพบคุณหมอเรและรู้ไหมว่าคุณหมอจะบอกพวกเขาว่ายังไงผมจะสั่งยาให้คุณมากขึ้นแต่ถ้าคุณอยากหายจริงๆคุณจะต้องเปลี่ยนการกินอาหารร่างกายของคุณต้องการพชนาการผมช่วยคุณได้โดยคุณจะต้องกินอาหารเหล่านี้ในทุกๆวันดังนั้นตามที่หมอแนะนำเดฟจึงมุ่งหน้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของตามรายการเราได้มัแล้วสามพันเราหาได้หกเจ็ดแปดเก้าพันสมุนไพรอันนั้นหยิบมาอู้อาซาอิ หยิบแล้ววิตามิน A, B, C, D และ E ผ่านแอสพาร์กัส่านคอร์ล,ล่าหยิบมาแล้ววิตามินเกลือแร่อีกนิดหน่อยพานกรดอะมิโน,โน16ชนิดผ่านแพสตล์ลี่บลัคคอล์ีกะหล่ำปลีพาน237ดอลลาร์56เซนและนี่ในอีก7วันข้างหน้าคุณต้องซื้อสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดอีกครั้งในสัปดาห์หน้าเพราะของพวกนี้มันเก็บไว้ได้ไม่นานหรอก แจ็คในทางตงกันข้ามได้พบวิธีที่จะได้รับสารอาหารที่ดีแถมราคาถูกกว่าและทำได้ง่ายกว่าแจ็ Jack, คค้นพบข้อคอมพลีทเชื่อหรือไม่ว่าซองอาหารเสริมเล็กๆนี้มีส่วนผสมที่เหมือนกับที่เดฟเพิ่งซื้อมาทั้งหมดนี้ ได้ตรงตามโภชนาการทุกวันทำให้แจ็คได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการยกเว้นได้แฟนเขากลับมาดังนั้นในขณะที่เดฟเปลี่ยนห้องครัวของเขาให้เป็นห้องแลบวิทยาศา,ศาสตร์ที่รกรุงรังแจ็คก,ก็ใกล้จะได้ทำสัญญารับ,บโบนัสก้อนโตกับข้อคอมพ l e ทคุณจะได้รับประโยชน์จากการกินอาหารทั้งหมดเพราะส่วนผสมนั้นมีอาหารครบทุกหมู่อย่างง่ายๆด้วยบรรจุภัณฑ์และอายุการเก็บที่ไม่ยุ่งยากต่างจากเดฟที่ต้องคอยไปซื้อของสด อีแค่หวันมันก็จะเสียแล้วอีสาวันมันจะเน่าแล้วเนี่ยนีวันเดียวมันจะบูดแล้วอ้นี่มันบูดลองดมดูหน่อยสิ ให้แจ็คมีอิสระในการใช้ชีวิตในฝันที่มีสุขภาพดีในทางกลับกันฝันร้ายของเดฟเพิ่งเริ่มต้นต้องล้างชั่งน้ำหนักหั่นหันสับสับับนน้ำผสมทุกอย่างแล้วยังต้องล้างอีกยังไม่ต้องพูดถึงวิธีป้องกันกลิ่นมีตัวอะไรตายเหรอ แจ็คสบายๆโดยไม่ต้องยุ่งยากและค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงโดยไม่ต้องเรียนหลักสูตรอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลยค่ะและด้วยเงินที่แจ็กประหยัดได้โดยทานคอคอมพลีทเขาจึงได้แฟนเขากลับมาพร้อมตัวอีกสองใบสำหรับวันหยุดพักผ่อนอันแสนโรแมนติกที่เขาเคยสัญญาไว้ ดังนั้นหากคุณต้องการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณคุณมีสองทางเลือกคุณจะเป็นอย่างเดฟและเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นโรงงานปลาแบบนี้ <S <S 1> <S 1> หรือคุณจะเป็นอย่างแจ็คและเพลิดเพลินไปกับผลประโยชน์ด้านสุขภาพแบบเดียวกันโดยไม่เสียทั้งเงินและเวลาไม่ยุ่งยากเลยด้วยคอคอ,คอมพลีจากวาสโย